เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเราสามารถหารายได้เสริมจากการแจ้งจับคนทำผิดกฎหมายบนทางเท้าหรือบนท้องถนนได้ ถ้ายังไม่ทราบมาติดตามชมคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องที่ผมจะมาคุยกันในวันนี้นะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รายได้เสริมแน่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการใช้รถหรือว่าช่องรถของผมนะ ก็ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมที่ว่าโอ้โหการหาเงินการทำอะไรต่างๆเนี่ยมันช่างยากเย็นเหลือเกิน วันนี้ผมมีรายได้เสริม แบบ ก็ให้ดูแล้วก็อย่าไปเขาเรียกว่าอย่าดราม่ากันมากแล้วกันนะ คือเขาก็มีกฎระเบียบออกมาของกทมนะครับผมว่าคนที่สามารถแจ้งจับเรื่องพวกพวกรถทำผิดอะไรต่างๆ มีการแบบวิ่งบน footpath เอยหรือว่าเออ กีดขวางการจราจรอย่างเงี้ย เราสามารถแจ้งเรื่องไปที่ทางเว็บไซต์ของกทมใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ส่วนแบ่งค่าปรับมาอ่าประมาณนี้นะ ให้ดูกันขำๆแล้วกันนะ ได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ ก่อนที่ผมนะครับจะบอกว่าเออช่องทางในการแจ้งคนที่ทำผิดกฎหมายตรงนี้เนี่ย ต้องเข้าไปที่ไหนยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้สู่กันฟังก่อนแล้วกันนะว่า มีข้อห้ามอะไรบ้างที่ว่าพอเราแจ้งแล้วใช่ไหมแล้วก็มีการเหมือนกับว่าคนที่โดนแจ้งเนี่ยคนที่เหมือนทำผิดเนี่ย ไปเสียค่าปรับแล้วเราถึงจะได้ส่วนแบ่งนะ มีเรื่องอะไรบ้างมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมเรื่องแรกนะครับผมก็คือการขับขี่รถทุกประเภทนะครับที่มีเครื่องยนต์บนทางเท้าปรับ ห้าพัน บาทนะครับคนแจ้งเนี่ยจะได้รับ สองพันห้าร้อย บาทนะอันเนี้ย เราน่าจะเห็นกันบ่อยๆในช่วงที่ว่าการจราจรบนถนนค่อนข้าง หนาแน่นเราจะเห็นพวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับชอบวิ่งขึ้นบน footpath อะไรอย่างเงี้ยอ่ะหรือว่าประเด็นที่ว่าเหมือนว่ามีเรื่องดราม่งดราม่าเรื่องว่าเอ้ย คนบนเดินบนทางเท้าไม่ได้เลยมีแต่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดหรือมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถถ่ายรูปแล้วก็ แจ้งจับได้นะครับอันนี้ การทิ้งซากรถบนถนนหรือที่สาธารณะนะครับ ปรับ ห้าพัน บาทนะ คนแจ้งเนี่ยได้รับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมผมอันเนี้ยเราน่าจะเจอกันบ่อยนะประเภทแบบเอ่อรถที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่ารถที่แบบเป็นซากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบบอกว่าทิ้งไว้บนท้องถนนแต่บอกตรงว่า พอเราถ่ายเนี่ยเราก็ไม่รู้เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นรถเป็นซากใช่ไหมเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้ซากคันนั้นน่ะมันของใครถูกไหมครับพอเราแจ้งไปเสร็จปุ๊บอ้าวแล้วใครจะมาเสียค่าปรับวะถูกไหมใครมันจะมายอมรับว่าเฮ้ยนี่คือรถของฉันนอกจากเออเฮ้ยมันเป็นรถที่แบบ rare item จริงๆมันหายากกันจริงๆใช่ไหมเราถึงจะแบบอ่ะแสดงตัวเฮ้ยนี่รถฉันแต่จริงๆนะถ้าเกิดมันเป็นรถที่แบบ rare หรือว่ารถที่มันหายาก เราก็ไม่ได้เอามาทิ้งบนท้องถนนหรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรมันก็มีกฎหมายตรงข้อนี้อยู่คือก็คือเหมือนกับเป็นการห้ามว่าโอเคคุณห้ามเอารถหรือเอาอะไรเงี้ยมาทิ้งไว้บนท้องถนนสีสัวนะอะไรประมาณนี้นะครับการจอดรถบนทางเท้านะครับปรับ ห้าพัน บาทนะครับคนแจ้งก็ได้รับ สองพันห้าร้อย บาทนะ อันนี้ก็เหมือนกันผมว่า มันก็คล้ายๆกับกรณีเมื่อสักครู่นะครับที่ว่าการจอดซากรถหรือทิ้งรถไว้บน ท้องถนนนะแต่อันเนี้ยก็คงเป็นรถเหมือนกับว่ารถที่เราแบบ ใช้งานได้ตามปกติประจำวันอะไรอย่างนี้นะแต่การที่แบบเอารถไปจอดบนทางเท้าเนี่ย มันก็ไม่สมควรหรือเปล่าครับบางทีแบบโอเคคุณจอดรถแป๊บนึงหรือจบจอดแบบหลบทางหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำใช่ไหมอารมณ์ก็เหมือนแบบเออการขี่รถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าอะไรเงี้ยคือทางเท้ามันสำหรับคนเดินมันไม่ได้สำหรับรถวิ่งหรือว่ารถเอามาจอดไว้บนนี้นะเราก็สามารถแจ้งจับ ตรงนี้ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดคนที่โดนแจ้งใช่ไหมไปเสียค่าปรับเนี่ยเราก็จะได้รับเงิน สองพันห้าร้อย บาทคือครึ่งหนึ่งของค่าปรับนะ แต่ก็อย่างว่าแหละใครมันจะไปเสียเนาะนี่เลยนี่เลยอันเนี้ย คนแจ้งได้รับค่าปรับเยอะเลยนะครับผมก็คือเรื่อง การวางสิ่งกีดขวางนะครับบนถนนนะครับปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับคนแจ้งได้รับ ห้าพัน บาทเลยนะครับการวางสิ่งของกีดขวางบนถนนเนี่ยผมว่าก็อาจจะเหมารวมเป็นลักษณะเหมือนของเรื่องของแบบอาจจะพวกเอ่อ ของ สิ่งของอะเออไม่รู้ว่ะผมก็ไม่รู้ดิเขาหรือเขาตีความว่าเป็นเรื่องของแบบพวกเช่น เอ่อหาบเร่แผงลอยด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะในข้อตรงนี้นะเออเข้าใจนะบางทีเหมือนกับว่าบนถนนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นถนนแคบๆเงี้ยหรือมีการลุกล้ำบนถนนเงี้ยใช่ไหมเราเอาของเราไปวางซึ่งมันก็อารมณ์กรณีเหมือนแบบพวกเอ่อเอาซากรถไปทิ้งไว้บนถนนนะคือเราไม่รู้เลยว่า ไอ้ของที่มาวางบนถนนหรือว่าอะไรเงี้ยมันสามารถแบบ เขาเรียกว่านะมันใครเป็นเป็นเจ้าของกันแน่ถูกไหมหรือว่าพอวางเสร็จปุ๊บ เราถ่ายแล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเพราะเราคงไม่นั่งเฝ้าของว่าใครเป็นเจ้าของถูกไหม แต่ก็แปลกนะว่าการเอาวางสิ่งของเนี่ยปรับตั้ง หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้า ซากรถทิ้งไว้ปรับแค่ ห้าพัน บาทผมมองว่าซากรถมันใหญ่กว่าสิ่งของนะ เออไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขากฎหมายข้อนี้เขาเขาต้องการสื่อถึงอะไรยังไงขนาดไหนนะเพื่อนๆก็สามารถแบบ เอ่อถ้ามีความรู้หลักลักษณะอย่างเงี้ยหรือว่าตีความเรื่องนี้ออกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะบางทีผมก็ อ่านจากภาษาที่ผมผม ไปหามาเงี้ยรถบรรทุกทำหินทรายหรือดินหล่นบนถนนนะครับปรับ สามพัน บาทคนแจ้งได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ เราเจอกันบ่อยเลยใช่ไหม บางทีอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเราเห็นใช่ไหมเราก็อาจจะต้องถ่ายรูปเก็บไว้ใช่ไหมว่าเออรถคันนี้มันมีการทำผิดจริงๆใช่ไหมแล้วก็ส่งเรื่องไปที่ทางเว็บไซต์ของทางกทมที่ผมจะบอกตอนท้ายคลิปแล้วกันนะ การทำพวกเศษหินหรือว่าเศษทรายเนี่ยทิ้งบนรถผมบอกเลยมันค่อนข้างจะอันตรายตรงที่ว่ารถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์นะครับ พวกถ้าถ้าบนพื้นเนี่ยมันมีพวกหินหรือกรวดอะไรเงี้ยรถมันไถลได้เวลาเราเบรกหรือเวลาเราขับขี่ถูกไหมก็มีอุบัติเหตุให้เห็นกันบ่อยๆนะกับแค่แบบกองทรายหรือกองดินนี่แหละค่อนข้างจะอันตรายหรือบางทีกองดินเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดินไงมันเป็นเหมือนแบบข้างในมันเป็นหิน หินใช่ไหมรถอย่างเราเงี้ยยิ่งรถโหลดหรือรถเงี้ยโอ้โหชนเข้าไปนี้นะอื้อหือ ใต้ท้องเครื่องแทงน้ำมันเครื่องอาจจะเสียหายได้นะอันเนี้ยเราก็สามารถแจ้งจับคนที่ สะเพร่าตรงนี้ได้นะครับการแต่งรถหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่บนถนนปรับ ห้าพัน บาทคนแจ้งนะครับรับ สองพันห้าร้อย บาทอันเนี้ยผมมันก็อาจจะมีข้อถกเถียงที่ว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยใช่ไหมอย่างเรื่องการเปลี่ยนแบตเตอรี่บนรถอ่ะบางทีเราไปจอดริม footpath ใช่ไหมแล้วก็แบตเตอรี่เราเกิดใช้งานไม่ได้สตาร์ทรถไม่ติดเราก็ต้องเปลี่ยนแบตตรงนั้นเราไม่สามารถเข็นหรือไปหาพื้นที่ที่มันแบบ มันสะดวกจริงๆอ่ะเราก็ต้องทำตรงนั้นมันก็อย่างที่บอกไปมันก็มีข้อถกเถียงว่าเฮ้ยก็ทำยังไงได้ว่ะรถมันเสียตรงเนี้ยมันต้องเปลี่ยนแบตณเดี๋ยวนี้จะให้ทำยังไงล่ะถูกไหมพอดีผมไปค้นหาข้อมูลว่ามันมีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งเขาระบุเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่ามาตราสิบหกนะครับห้ามมิให้ผู้ใดใช้ส่วนหนึ่งส่วนใดของถนนเป็นสถานที่ซ่อมเปลี่ยนแปลงต่อเติมหรือติดตั้งอุปกรณ์รถยนต์รถจักรยานยนต์หรือล้อเลื่อนความในวรรคหนึ่งมิให้ใช้บังคับแก่การแก้ไขรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือ ล้อเคลื่อนที่เครื่องยนต์ขัดข้องหรืออุปกรณ์ชำรุดขณะใช้ถนน เพื่อให้รถหรือล้อเลื่อนดังกล่าวใช้การได้ต่อไปมันจะมีกฎหมายข้อนี้อยู่ซึ่งก็สอดคล้องกับ เรื่องที่ต้องเสียค่าปรับเมื่อสักครู่นะ นั่นแหละมันมีกฎหมายเขียนอยู่เพราะฉะนั้นบางทีเราก็อาจจะ เถียงออกยากอะถ้าเกิดโดนทางตำรวจจราจรเขามาจับเราขณะเราเปลี่ยนแบตเตอรี่บนท้องถนนหรือว่ามีคนมาถ่ายรถเราถ่ายรูปรถเราแล้วก็ไปแจ้งกับทางกทมอ่ะ อันนี้ก็อาจจะต้องแบบนะ เพราะอย่างที่บอกมันมีกฎหมายรองรับเรื่องนี้อยู่นะครับพ่นสีหรือขีดเขียนกำแพงในที่สาธารณะปรับ ห้าพัน บาทคนแจ้งรับ สองพันห้าร้อย บาท ก็อันนี้เราอาจจะมองว่าในพื้นที่สาธารณะประเภทกำแพงบ้านคน มีคนไปแบบไปไปใช้สเปรย์เขียนเอาเห็นหรือว่าใครไปเห็นแล้วก็สามารถไปแจ้งความเอ้ยไม่ใช่แจ้งความเราสามารถไปแจ้งจับ เพื่อให้เขาไปเสียค่าปรับได้แล้วเราก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนั้นมานะปล่อยให้สัตว์อุจจาระในสถานที่สาธารณะแล้วไม่เก็บ ปรับห้าร้อยบาทคนแจ้งรับสองร้อยห้าสิบบาท ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นดูเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ สามารถใหญ่โตได้ประเภทแบบเออสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปอึถ่ายในที่ที่แบบเป็นพื้นที่สาธารณะไอ้เงี้ยผมเห็นหลายคนละตีกันเรื่องลักษณะเงี้ยเผลอๆอาจจะต้อง เสียเงินมากกว่าค่าปรับห้าร้อยบาทในเมื่อคุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็มาทำเลอะเทอะบนท้องถนนเนี่ยแล้วคุณไม่เก็บอ่ะผมดูแล้วคุณไม่รับผิดชอบต่อสังคมเกินไปนะคุณก็ควรจะเก็บให้มันเรียบร้อยนะเพื่อ ไม่โดน สังคมประณามหรือว่าต้องมานั่งเสียค่าปรับในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับก็ช่วยๆกันนะเรื่องลักษณะนี้นะครับแล้วเราจะแจ้งเบาะแสแล้วก็รับค่าปรับนี้ได้จากที่ไหนนะครับก็สามารถเข้าไปที่เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ดี ดอท แบงคอก ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะ เอ่อเหมือนมีให้ลงทะเบียนก่อนใช่ไหมพอเราลงทะเบียนเสร็จเราก็ล็อกอิน แล้วเราก็สามารถ แจ้งเรื่องที่เราเจอแนบรูป ที่เราไปถ่ายได้นะข้อมูลที่ผมนำเสนอไปนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็สามารถเสนอแนะมาได้นะหรือสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับบางทีผมก็ไม่ได้รู้ไปสักทุกเรื่องนะเพื่อนๆอาจจะรู้ดีกว่าผมก็ได้เราก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ สรุปกันง่ายๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไปเจอผู้กระทำผิดแล้วก็แจ้งเบาะแสไปตามเว็บไซต์ของกทมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ค่าปรับก็ต่อเมื่อ คนที่เราไปแจ้งเนี่ยเขาไปเสียค่าปรับนะไม่ใช่ว่าเราแจ้งปุ๊บแล้วก็เราถึงจะได้เงินนะอันนี้ต้องเข้าใจกันนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบโอ้โหบ้าละห่ำไป ถ่ายรูปคนกระทำผิดเต็มไปหมดแล้วทำไมเฮ้ยไม่ได้เงินสักทีวะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่คนที่คุณไปเห็นว่าเขาก็ทำผิดเนี่ยต้องมาเสียค่าปรับก่อน แต่ก็อย่างว่าแหละ ใครมันจะไปเสีย วะ เอาประมาณนี้อ่ะโดยสรุปแล้วกันอีกทีโดยสรุปของสรุปอีกทีนึงก็คือคลิปนี้ตั้งใจทำมาเพื่อให้เพื่อนๆน่ะได้รู้ว่าอ๋อมันมีข้อกฎหมายอะไรบ้างมีเรื่องที่เราไม่ควรไปทำไม่ดีอะไรต่อสังคมบ้าง นู่นนี่นั่นนะแล้วก็มานำมาปรับใช้กับตัวเองว่าเออเราไม่ควรจะทำตามลักษณะเรื่องที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ เราจะได้ระมัดระวังเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะมีใครจ้องจับผิดเราอยู่หรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ